เพื่อนๆครับเคยดูยอดวิวเราไหมที่เราลง ไม่ว่าจะลง สามสี่ วันก็ตาม หรือวันไหนๆก็ตาม ตามที่เพื่อนๆลงคลิปไม่ว่าจะเป็นเช้าเที่ยงเย็นทุกวันทุกวันลงทุกวัน นะครับ ยอดวิวมันขยับไหมครับ มีคนเข้ามาทักทายเพื่อนๆไหม หรือทุกวันเราต้องไปทักทายเพื่อนๆทุกวันตื่นเช้ามาฉันต้องดูแดชบอร์ดมืออาชีพละว่าฉันมีผู้ติดตามเท่าไหร่ มียอดวิวเท่าไหร่ ฉันติดแดงไหม ฉันเขียวหรือยัง ถ้าฉันเขียวโอเคฉันดีใจใช่ไหมครับ พอกลับไปดูในยอดวิวทำไมมันเหมือนเดิม นะครับ ตื่นเช้ามาฉันต้องไปสวัสดีทักทายสวัสดีทักทายทุกเช้าทุกเย็น นะครับ บางคนเพื่อนก็บอกว่าลงคลิปไปเลยลงคลิปเช้าเที่ยงเย็นลงคลิปเช้าเที่ยงเย็น นั่นแหละครับ ถ่ายไปเลยถ่ายอะไรก็ได้นะครับ ถ่าย content รอบข้างรอบตัว เพื่อนๆเคยได้ยินไหมครับว่าถ่ายอะไรก็ได้ถ่ายไปเลยนะครับ สิ่งรอบข้างสิ่งใกล้ตัวเรานั่นแหละคือ content เคยได้ยินไหมเพื่อนๆนั่นแหละครับอ่าถามว่ามันได้ผลไหม มันได้นะครับ อ่าแต่ถามว่ามันประสบความสำเร็จมันเกิดผลไหมมันไม่มี แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับถึงคุณจะเปิดสร้างรายได้ได้นะครับถึงจุดนั้นคุณต้องมาเน้นที่คลิปเหมือนเดิมคุณต้องมาดูที่เหรียญเหมือนเดิมว่าเหรียญคุณขยับไหม content แต่ละคนจะไม่เหมือนกันความหลากหลายจะต่างกันใช่ไหมเพื่อนๆผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการทำ content ผมมีแค่สามอย่างที่ผมลงทุกวันทุกวันเนี่ยผมมีแค่สามอย่างผมอยากสื่อและก็อยากบอกเพื่อนๆว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันถูกต้องไหมนะครับเพื่อนๆ การทำ content นะครับคืออะไร content คือสิ่งที่เราเลือกเองเอาง่ายๆพูดให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆไม่ต้องเจาะลึกขนาดนั้นก็ได้นะครับ content คือเอาง่ายๆคือสิ่งที่เราเลือกเลือกที่จะทำใช่ไหมครับเลือกที่จะทำเลือกที่จะทำและสื่อออกมาคนดูดูแล้วเขาได้ประโยชน์ได้ความรู้เขาสามารถแชร์ออกไปให้คนอื่นเห็นและคนอื่นดูว่าอ๋อเขาทำแบบนี้นี่เองนั่นแหละครับไม่จำเป็นว่าคุณจะมีหน้าตารูปร่างแบบไหนเขาไม่สนใจด้วยว่าคุณจะเป็นหน้าตาแบบไหนรูปร่างแบบไหนนะครับเขาไม่สนเขาไม่ถามคุณหรอกว่าคุณอายุเท่าไหร่นู่นนี่นั่นเพียงแต่ว่า content นี้สื่อออกมา เขาอยากรู้ว่าคุณทำอะไรใน content นี้นะครับสำหรับวันนี้ผมมีแค่สามอย่างแค่นั้นเองเพื่อนๆสามสิ่งและสามอย่างเพื่อนๆต้องทำและต้องจดจำแล้วก็ทำไปทุกวันๆนะเพื่อนๆใครที่ฟังแล้วคิดใหม่เริ่มใหม่ได้นะครับไม่ใช่ว่าถ่ายอะไรก็ถ่ายได้ใช่มันถ่ายได้แต่ถามว่ามันเกิดผลไหมมันไม่เกิดผลมันแค่แบบฝึกหัดเราหัดถ่ายรูปแค่นั้นเองแต่ถามว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมเพื่อนๆเป็นไปได้ยากนะครับคุณลงเป็นพันคลิปคุณก็ยังไม่ได้เพราะว่าคุณยังเหมือนเดิมนะครับมีอยู่สามอย่างแค่นั้นเพื่อนๆอย่างแรกก็คือข้อมูล ข้อมูลเรารู้เลยว่าช่องเรา <coughs> เราจะทำอะไร เรารู้เลยว่าเราจะทำอะไรนะครับทำแล้วเราทำทุกวันไหมเอาง่ายๆทำแล้วเราทำทุกวันไหมทำทีๆไหมทำตลอดไหมนะครับ นั่นแหละมันง่ายๆเองข้อมูลที่เราจะเตรียมนะครับกลับมาที่สอง content content ก็คือสิ่งที่เราเลือกเพื่อนๆสิ่งที่เราเลือก สิ่งที่เราตอบโจทย์คนอื่นได้ นะเพื่อนๆแล้วก็สิ่งที่สามก็คือประโยชน์เราทำอะไรคือเราทำออกมามันได้ประโยชน์แค่นั้นเอง โอเคละตื่นเช้ามาคุณถ่ายใช่ไหมคุณถ่ายนู่นนี่นั่นคุณถ่ายว่าจับถ่ายจับถ่ายอะไรก็ถ่ายไปใช่ไหม และคนดูล่ะคนดูก็ยังเป็นคนเดิมๆซ้ำๆและเขาจะดูไหมเพื่อนๆผมถามหน่อยว่าเขาจะดูเราไหมนะครับ อันนี้แหละคือเราถ่ายไปถ่ายไปไปทุกวันทุกวัน มันก็เลยตันฉะนั้นแล้วเราไม่มี concept ที่จะถ่ายเลยว่าเออฉันต้องมีข้อมูลใช่ไหมฉันต้องทำ content แบบว่าเราต้องเลือกเองนะ นะครับแสดงว่าเป็นคนที่เขาแนะนำมาใช่ไหมว่าเราจะถ่ายอะไรก็ถ่ายไปถ่ายไปนะครับทั้งทั้งที่นะครับเราไม่รู้เลยว่าเราจะผ่านตอนไหนเราจะตั้งค่าได้ตอนไหนเรายังไม่รู้เลยเราทำแบบนี้ไปทุกวันทุกวันสังเกตไหม มีแต่คนบอกว่า <coughs> ฟังคลิปนี้ให้จบ อย่าไปหลงทาง นะครับฟังคลิปนี้จบคุณก็จะไปต่อนะครับก็มีหลายคนที่แนะนำใช่ ถ้าเราไม่ทำถูกจุดมันก็ไปต่อไม่ได้เพื่อนๆนะครับ อย่างเช่นทำลงไปวันๆถ่ายอะไรก็ถ่ายได้ใช่คุณถ่ายไปได้นะเพื่อนๆคุณถ่ายได้ถ่ายอะไรก็ถ่ายได้ถ้าเราไม่มี concept คุณถ่ายอะไรถ่ายไปเลยนะครับไม่ไม่ได้แปลว่าไม่ผิดนะแต่เพียงแต่ว่ามันสำเร็จไหม นะครับมันเกิดผลไหมนั่นแหละครับ อ่าถ่ายพอถ่ายไปอีกถ่ายไปสักพักหนึ่ง ก็ตามพี่ที่แนะนำนะว่า ถ่ายไปทุกวันถ่ายไปทุกวันลงทุกวัน นะครับแล้วยอดวิวมันไม่ขึ้นใช่ไหมครับยอดคนดูก็ไม่ขึ้น อ่าต้องมาถามผมอีกว่า ทำไมไม่มีคนดูใช่ไหมเพื่อนๆทำไมผู้ติดตามทำไมไม่เพิ่มยอดวิวทำไมมันน้อย ท้อเหนื่อยไม่อยากทำเพจ ใช่ไหมเพื่อนๆนั่นแหละครับคือเราไม่มี concept ที่วางแผนว่าเราจะทำอะไร นะครับกลับไปดูที่สามสิ่งที่ผมบอกว่าหนึ่งละข้อมูลเราต้องมีสองคือคอน concept เอ้ยไม่ใช่ content ที่เราจะทำคืออะไรอะ content อะ content คือเราเลือกเอง นะครับไม่ใช่ว่าจับอะไรก็ถ่ายนะ content ที่เราเลือกเลือกเองทำแล้วเราทำตลอดทำแล้วเราทำทีๆไหมนั่นแหละครับทำแล้วมันตอบโจทย์กับคนอื่นแค่นั้นเองคนอื่นได้เราก็ได้แค่นั้นเองนะครับมาถามยังมาถามผมว่าได้ไหมนะครับยอดวิวทำไมไม่ขึ้น อ่าทำไมมันถึงลดนี่แหละครับถ้าเราลงคลิปไปแบบว่าถ่ายแล้วก็ถ่ายไปคนที่ดูใช่ไหมครับคนที่ดูเรา เขาจะให้เราติดตามแบบไหนล่ะ ทั้งๆที่เนื้อหาก็ไม่มีอะไรก็ยังไม่มี นะครับ เขาก็อยากคอมเมนต์นะ และเขาจะคอมเมนต์แบบไหนล่ะ ใช่ไหมเพื่อนๆ เขาอยากติดตามเรานะ แต่เขาติดตามไม่ได้อะ คือคือมันไปต่อไม่ได้มันคืออะไร ฉันยังไม่รู้เลยว่าคุณทำอะไร นี่แหละเพื่อนๆ นี่คือหัวใจหลักเลยในการทำคลิปนะนะครับ มันต่างจากยุคเดิมกับยุคปัจจุบันนะ ยุคปัจจุบันนี้คือทุกคนมันมันต้องถือโทรศัพท์นะ ไม่ใช่ยุคก่อนนะ ยุคก่อนที่เขาอาจจะเปิดเพจสร้างรายได้เนี่ย นะครับ ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น นะ ถึงจะเปิดสร้างรายได้ได้ แต่ทุกวันนี้นะครับ ก็ ห้าพัน คนเอง นะครับ ไม่ถึง ห้าพัน ก็เปิดสร้างรายได้ได้ นั่นแหละครับ มันมีข้อแตกต่างนะครับ และปัจจุบันนี้ทำไมถึงเปิดสร้างรายได้ได้เร็วนะครับ เปิดสร้างรายได้ได้เร็ว เพราะว่าคนมันทำเยอะ พอคนมันทำเยอะ มันก็ต้องมีขบวนการที่แบบว่า อาจารย์ทำไม่ได้อะฉันมี ข้อที่แบบมันผิดพลาดนู่นนี่นั่น ใช่ไหมเพื่อนๆ นั่นแหละครับ คลิปมันเลยเต็มทีนี้ อ่า พอเต็มไปปุ๊บ เราไม่รู้จะทำอะไรถูกไหม เพื่อนๆก็เลยเขี่ยทิ้งกันหมด นั่นแหละครับเพื่อนๆ ผมพยายามอธิบายบอกว่า สามสิ่งที่เราจะทำเนี่ย มันขาดไม่ได้เพื่อนๆ ลองไปวิเคราะห์ดูนะ สามสิ่งที่ผมอาจจะอธิบายคือ หนึ่งละข้อมูล ข้อมูลเราต้องมี เราจะทำอะไรในช่องเรา เราจะทำอะไรเพื่อนๆ เราคิดไปเลยนะ ข้อมูล อ่า โอเค ฉันจะทำ YouTube นะ เอ้ย ฉันจะทำ Facebook นะ ฉันจะทำเรื่องนี้ เรื่องนี้ที่คุณทำนะ คุณทำทุกวันไหม นะครับ คุณต้องเดินสายไหม แล้วคุณทำทีๆไหม คุณทำประจำไหม คุณไปต่อได้ไหม นี่แหละคือข้อมูลที่คุณต้องลิสต์ออกมา แล้วคุณต้องวางแผนนะครับ ไม่ใช่ถ่ายได้แล้วก็ถ่ายไป ใช่ ถ่ายได้นะครับ แต่มันไม่เกิดผลนะครับ ถึงวันใดที่คุณตั้งค่าได้ก็ตาม คุณเปิดสร้างรายได้ คุณก็ต้องมาเริ่มใหม่เหมือนเดิม เพราะคุณต้องมา ตอนไหนจะถึงเหรียญหนึ่งร้อย ตอนไหนจะได้เหรียญหนึ่งร้อยสักทีนะครับ ทำไมเหรียญมันลด ก็คุณยังทำคลิปเดิมๆซ้ำๆเลยนะครับ คุณไม่มี concept อะไรเลย คุณไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่คุณจะทำ นั่นแหละครับเพื่อนๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็ ข้อสองคือ content content นะไม่ต้องไปตามคนอื่นก็ได้ ทำตามที่เราเลือก เราเลือกที่จะทำเองนะครับ ไม่ใช่บอกบอกบอกคนอื่นถ่ายแล้วก็ถ่ายได้ ไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องใช้สำหรับคนที่เพจใหญ่ คนที่มีผู้ติดตามเป็นหมื่นเป็นแสน เขาพูดอะไรก็ได้อยู่แล้ว เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียส เพราะเขามีผู้ติดตามเยอะอยู่แล้วนะครับ เขาลงอะไรก็ลงได้ดิ เขาลงได้ เพราะว่าอะไรครับ เรามันเพื่อนน้อย เรามีผู้ติดตามน้อย เราเพิ่งเริ่มทำ เราก็ต้องไปดูคนที่มี ผู้ติดตามเยอะสิ มีข้อมูลเยอะๆสิ เขาอัดไปล่ะนะครับ เออทำไมเพจนี้เขาแนะนำทำไมมีคนดูเยอะ นั่นแหละครับ มันก็ต้องไปดูคนที่มีผู้ติดตามเยอะใช่ไหม เราก็ต้องหันไปดูเนี่ย เพราะว่าอะไรครับ เนี่ย เพราะว่าเขาบอกว่า content ง่ายๆเอง จับอะไรก็ถ่ายไปนั่นแหละคือ content คือสิ่งรอบข้างเราใช่คุณพูดได้ เพราะว่าคุณมีผู้ติดตามเยอะถูกต้องไหมแต่เราผู้ติดตามน้อยจะไปทำตามเขามันไม่ได้มันผิดเลยนั่นแหละครับนั่นแหละผมเลยบอกว่าข้อสองคือเราต้องมี content คือเราเลือกเองเราทำเองเราทำเองเราพูดเองเรา บรรยายเองหรือเราไปถ่ายเองทำแล้วมันตอบโจทย์คุณดูทำแล้วมันเราได้เขาได้นะครับเออเราทำแล้วอู้ฉันอยากคอมเมนต์น่ะอ่าไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เขาก็กดติดตามเราเองเพราะว่าเขาได้ประโยชน์อ่าเขาได้ความรู้เราก็ได้ด้วยเขาก็ได้ด้วยไม่ใช่ว่าถ่ายนู่นนี่นั่นถ่ายไปอ่าทุ่งนาทำธรรมชาติไปอ่าแล้วคนที่ดูเขาจะมาคอมเมนต์เราไหมเขาจะกล้ามาคอมเมนต์เราไหมไม่มีทางนะครับเขาไม่กล้ามาคอมเมนต์เลยว่า คนนี้เขาทำอะไรเขายังไม่กล้าเลยเขายังไม่กล้าที่จะติดตามเราเลยว่าเราทำอะไรนอกจากคนที่สวัสดีสวัสดีทักทายนั่นแหละครับคือครีเอเตอร์ด้วยกันขนาดครีเอเตอร์ด้วยกันยังไม่ดูกันเลยเขายังเอาแค่ผู้ติดตามแค่นั้นเองขนาดคลิปเรายังไม่ได้ถูกส่งไปข้างนอกนะเพื่อนๆคิดดูถ้าคลิปเราถูกส่งไปข้างนอกหมายถึง เอ ไอ ดันไปข้างนอก อ่ากลุ่มข้างนอกไม่ใช่ครีเอเตอร์ด้วยกัน จะมีคอมเมนต์เยอะขนาดไหน เขาจะบอกไหมว่าคุณคลิปไม่ผ่าน นั่นแหละครับแล้ว เอ ไอ จะกล้าดันคลิปเราไหมก็มีแต่ครีเอเตอร์ด้วยกันนั่นแหละที่พูดออกว่าสวัสดีทักทายสวัสดีนั่นแหละ อ่าเขาไม่ได้ว่าตั้งใจที่แบบ มาติดตามหรือเนื้อหาเราจริงๆนั่นแหละเพื่อนๆ นะครับสุดท้ายก็คือ ประโยชน์ ประโยชน์ที่นอกจากเราคิด content มาแล้ว ประโยชน์ก็คือเราได้เราก็ได้อะไรครับเราแบ่งปันความรู้เราก็ได้ผู้ติดตามเขาก็ได้ความรู้เขาก็แชร์ ใช่ไหมครับทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ เท่ากันนะครับ ผลสำเร็จสุดท้าย ที่เราทำ ลงคลิปไปเราก็ได้เขาก็กล้าคอมเมนต์เราสิ ใช่ไหมเพื่อนๆเออเขาก็กล้าคอมเมนต์เราเขาก็อยากทำอะไรเขาก็ทำโอเคครับผมขอสรุปคือทั้งสามอย่างนี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมเลยบอกว่าคนการทำ content นะ <coughs> นะครับแบบไหนไม่ให้คลิปเราตันแบบไหนไม่ให้ ยอดวิวเราตก แบบไหนที่ทำแล้วคน ไม่ปัดคลิปเราทิ้งนั่นแหละครับคือผมอธิบายไปแล้วว่าทั้งหมดสามอย่างนี้ถ้าเราคิดวิเคราะห์มันก็ไปต่อได้เราต้องมีข้อมูลนะครับแล้วก็ content เราเลือกเองได้จะไม่เพื่อนๆและสุดท้ายคือประโยชน์ใช่ไหมครับไม่ว่าถ่ายอะไรใช่คุณถ่ายได้แต่มันเกิดผลกับเราไหม ไม่ได้เกิดมันเกิดได้แต่มันนาน อ่ามันนานแต่คุณลงเป็นพันคลิปถึงคุณถึงจะตั้งค่าได้ถูกต้องไหมแล้วจะลงอีกเท่าไหร่ถึงจะครบหนึ่งร้อยเหรียญถึงจะ ได้เงินจากเขาใช่ไหมคุณจะไม่ลงเป็นหมื่นคลิปเลยเหรอลองคิดดูสิเพื่อนๆนะครับลงไปทุกวันนี่แหละมีแต่บอกว่ายอดวิวมันตกยอดวิวมันน้อยไม่มีคนดูไม่มีคนปัดทิ้งนั่นแหละขนาดคนลงคลิปไปเขายังไม่กล้าคอมเมนต์เลยแล้วเขาจะคอมเมนต์อะไรคุณถูกต้องไหมไม่เพื่อนๆนะครับสุดท้ายคือประโยชน์ ประโยชน์เราทำทุกอย่างเราก็ได้ประโยชน์เหมือนกัน เพื่อนๆลองไปคิดวิเคราะห์ดูว่าอันไหนที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วนะครับ แล้วก็ไปไล่ดูคลิปของตัวเองว่าลงมากี่คลิปแล้ว มันเหมาะสมเวลาที่จะตั้งค่าได้หรือยังนะครับ ถ้ายังไม่ถึงเราก็ทำไปเรื่อยๆ นั่นแหละลองดูนะนะครับ เพื่อนๆผมมองว่าคลิปนี้คงตอบโจทย์กับใครหลายๆคนได้แน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ